สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูอัปเดตร้านจีนนะคะ ได้ถั่วมาจากร้านจีนนะคะ มาดูพี่น้อง Paljonko maksaa se
Seitsemän euroa kaksikymmentä.
เจ็ดยูโรกว่านะคะ มาดูเริ่มเทิมเลยพี่น้อง ถั่วมาจากร้านจีน เจ็ด เจ็ด พี่น้องดู เจ็ดเอ่อเอโร ยี่สิบเซนนะคะ ปับปุใช่ปะ
Mm, papu.
เนี่ยพี่น้อง ถูกมากเลย มาจากร้านจีนนะคะดู ก็อวบ พอกินนะพี่น้องเนาะ เจ็ดยูโรยี่สิบเซนนะคะเนี่ย ก็อันนี้ละรับปู รับปูใช่
Onko tämä? On.
สี่ยูโร
Neljä euroa yhdeksänkymmentä.
อันนี้ก็กุ้งฝอยสี่ยูโรห้าสิบเหรอ ห้าเก้าสิบเซนค่ะ กุ้งฝอยนะคะ กุ้งฝอยพี่น้อง มีปลาซิวนะคะ มีจะหมักกับปลาซิวแล้วก็ จะทำไอ้นั่นเนาะพี่น้อง อะไรนึ่งเนาะ เอ้ย มีปลาซิวอยู่ ไปตักปลาซิวมา เหลือปลาซิวอยู่ในแช่แข็งนะคะ ก็จะ อมใส่ปลาซิวเนาะ ใช่ไหม หมกใส่ปลาซิวเนาะพี่น้อง ก็นี่นะ อันนี้นะ เท่าไหร่นะ
Seitsemän euroa.
ก็สั้นเนาะ
Mm.
อันนี้เจ็ดยูโรนะคะ ครึ่งกิโล อุลี
Mm. Melkein kilo.
เกือบกิโลนะคะเนี่ย เจ็ดยูโรนะคะ อันนี้มังงเหรอ อันนี้มะม่วงนะคะ แฟนเขาจะกินมะม่วงไอ้อะไรอะ ข้าวเหนียวมะม่วงเนาะพี่น้อง
Yhdeksän euroa neljäkymmentä.
เออ อันนี้เกือบกิโล กิโลก็สิบเอ็ดยูโร อันนี้ประมาณเก้ายูโรเนาะ
Melkein kilo. Hän sanoi yksitoista kilo.
เออ เออ ไปหน่อยอ่ะ อืม เก้ายูโรนะคะ สามลูกนะคะ ก็ไม่แพงนะพี่น้อง มะม่วง อันนี้อะไรเนี่ย พี่น้องนี่อะไรจำไม่ได้
Kimchi.
เออ เออ
Viisi euroa yhdeksänkymmentä.
อันนี้อะไร จิ้มอะไรนะ
Kimchi.
กิมจิ <laughs> นั่นแหละ ห้ายูโรกว่านะคะ
Mm.
ห้ายูโรเก้าสิบเซนนะคะพี่น้อง กิมจิ อันนี้พริกก็สองยูโรเนาะ
Mm. Kaksi euroa.
พริกสองยูโรนะคะพี่น้องเนี่ยพริกแดงจินดานะคะ พริกไทย บางทีก็ไทยของไทย เขาถามเขาทำไมไม่มีมะละกอไทย เขาบอกว่ากลัวไม่มีคนไทยไปซื้อนะคะ เขาบอกมา มา มา มาส่งก็ประมาณสิบสองยูโรแล้วนะพี่น้อง เขาบอกทำไมต้องกลัว อืม เขาบอกลูกค้าไม่ค่อยมีคนไทยนะคะ ไปร้านไทยกันหมด <laughs> ก็มีคนไทยก็พอมีนะ ก็พอได้ของเขาร้านเล็กนะคะ สองยูโรนะคะเนี่ย เนี่ยพี่น้องถั่วเจ็ดยูโรดู ร้านจีน เนี่ย วันนี้ก็จะจะทำต้มจืดนะคะต้มจืดไอ้ นี่นะคะ มะระนะคะ ต้มจืดมะระพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ